จะตกจากที่สูงเท่าไหร่ เมื่อไหร่จะตายใช่ไหม ผมสงสัยมาตั้งนานแล้วเพราะว่าโกโจตัวนี้เป็นเหล็กเนี่ย เริ่มจาก 0.1 เมตร แล้ว 0.2 เมตรล่ะ แล้ว 1 เมตรล่ะ โกโจไม่มีวันตายหรอก แล้ว 1 กิโลเมตรล่ะ ยังไม่ตายเหรอวะ แล้ว 100 กิโลเมตรล่ะ ยังไม่ตาย แล้ว 1,000 กิโลเมตรล่ะ 1,000 กิโลเมตร ยังไหวเหรอ โกโจตัวยังกับเหล็ก ต่อไป 1 ล้านกิโลเมตร รอดไหม ไม่รอดครับ ผลสรุปก็คือโกโจต้องไปถึง 1 ล้านกิโลเมตรก่อนจะตกมาตายกลายเป็นคลิปแคทนะครับ โอเคครับ ผลสรุปได้แล้วว่า กว่าโกโจจะตายมันต้องตกที่สูง 1,000 กิโลเมตร กว่ามันจะตกมาตายเนี่ยคลิปแคทเนี่ยคลิปแคทเนี่ย ซุคุนะมากินคลิปแคทเนี่ยซุคุนะมากินคลิปแคทโกโจเนี่ยมากินคลิปแคทโกโจอร่อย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 